สวัสดีค่ะ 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 คุณมงปังนะคะ อ๋อ คุณมงปังกำลังพักผ่อนอยู่ใช่ไหมคะ อ๋อ วันนี้นะคะสำนักงานข่าวนะคะแพมมี่ Channel นะคะ ขออนุญาตนะคะ รบกวนนะคะ เวลานอนของคุณปังปังสักครู่นะคะ คงไม่เป็นการรบกวนมากนะคะ วันนี้นะคะทางสำนักงานข่าวของเรานะคะ ก็ได้เบาะแสข่าวนะคะ มาจากหนุ่มนิรนามหนึ่งท่านนะคะ บอกว่าคุณปังปังอ่ะ มีมรดกเป็นพันๆล้านเลยเหรอคะ โห คุณมีตังอ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณมีตังเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมคะ โอ้ คุณแม่เป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ส่วนคุณพ่อเป็นธุรกิจ ขับ <laughs> ขับรถส่งอาหารทั่วประเทศใช่ไหมคะ อ๋อ ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่า มีคนจั๊กจี้นิดหนึ่งค่ะ อ๋อแล้วข่าวแล้วทางสำนักงานข่าวขออนุญาตถามคุณปังปังได้ไหมคะว่า คุณปังปัง ได้เงินใช้ต่อวัน วันละเท่าไหร่แล้วคะ โหได้วันละ2 บาท ได้เยอะมาก ได้เยอะมากค่ะโอ้นี่คือน้อยเหรอคะ นี่คือน้อยเหรอคะ โอ้มันน้อยมาก